วันนี้จะพาทุกคนไปกินปีงจ้าซึ่งจะมาทางเส้นหลังสำนักงานนายกนี่เินทุกคนเข้าหอมนี้มาปุ๊บก็จะไปเห็นไฟแสงสี้าน,นี้เลยเข้าไปกันแล้วเนาะเขาก็ต้องจอดเลิกจอดอยางแล้วก็เข้ามาทางในหาเนานะเข้าไปแล้วกะคันกะบเกาขี้กะไปพอมเอ้ยเขาไปละนี่เ้ยทุกคนก่อนจะไปเบิ่งกันพายอยากได้กิบงามๆใส่ซื้อตัวเองติดแบบ บอกท็อปปิ้งหน้าหากักหน้าหากักถักแฟนเพลงนี้มาเลยสึ่งว่ามาเบ่งบรรยากาศฮานเพิินอีกแบบหนึง่งอันนี้จะเป็นฮานแซมปิ้งแซบด้อทุกคนสั่งว่าโดยเครื่องปิ้งข้างในนี่ต้องยกให้ฮานเิ่นเลยโอ,อ้โหมีไส้มีอย่างแบบสุดๆไปเลยจ้ะสำหรับฮานของเพิินจะคล้ายๆแบบบ้านแล้วลีโนวทตเป็นฮานนะจานี้จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งไม่นีเหาก็คือโนเอลกอล์ฮออลลีแบบซีเท่านั้นนะจกกน๊ะทุกคนเพราะว่ากินมาหลายแล้วว่าสันสะเอา้าเดี๋ยวเขามาเบ่งอาหารกันเลยเด้อซ่งเลนได้สรุดพันมาสุดหนึ่งมันก็จะมีพักมีเครื่องพันสำหรับเจลฮันเพื่อนเนาจะมีเจลน้ําปลานะจ๊ะแล้วก็อีกเจลหนึ่งก็คือเจลกะปิเพราะว่าฮันเพื่อนมีสองเจลมกเจลได้กินเจลนั่นว่าสันสืม อันนี้จะเป็นเครื่องผันมีหมักแตงขาบปอกขบพุ้นแล้วก็สังตำกุ้งสดนะจ๊ะราคาจะตามนั้นเลยอันนี้เป็นเซตพันนะอืมเห็นแล้วน้าลายไหลได้ทุกคนหักบอลาซานนะจ๊ะหยิบไม้ทูขึ้นมาแล้วก็เกียมกินกันเลยนะจ๊ะหน้ากะสิมันๆนะหนึ่งเลยทุกคนไปได้าอาบน้ำวาสานสมพเมื่อกีเกาขี้กากตึกๆอยู่ว่าอืม เอาไปละเอามาซีมกันคําแรกก็คือแบบฟาดเข้าไปเต็มๆคือกุ้งของพ่นสุดอะไรไเลแล้วก็แซ่บอีกเรามาตองกันที่พันปิงนะจ๊ะไม่ทูมีไม่เอาจ้ามือนะจ๊ะเพื่อความแบบธรรมศาสธรรมศาสตรว่าสิ่นซะ งานนี้กินไปแล้วก็จมไปนะจะทั้งพันทั้งยังอืมอะไรทุกคนและผู้ใดยอยากมาเนาะก็คือตามวันนั่นแหละหลังสำนักง,งานนายกขอย้ำอีกบ้านหนึ่งด้อหานเพื่อนี่คือแบบว่าเออ โอเคเลยเลนหูเซอว่าโรซาดผ่านแต่ว่าอยากตีน้อยนึงตีเบออีมเบิ่งแล้วทีแท้ตัวเองมีคนกินหลายว่าใั่ไ้มทุกคนฟาดไปคำใหญ่หนึงเดอ้อและคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะจ๊ะ